พี่จะทำการ sort ข้อมูลนะครับคล้ายๆกับแบบนี้นะครับ คลุมข้อมูลเนาะแล้วมาที่ Data แล้วก็มาที่ sort เห็นไหมครับ นั่นคือวิธีการทำ sort แบบเดิมๆเนาะแต่มันมีสูตร Excel อยู่สูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทำการ sort ข้อมูลได้แบบนี้เลย แต่ทำให้เราแบบอัตโนมัติ
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับ ในรายการ Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่าย วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการใช้สูตร sort นะครับ ร่วมกับการทำ Table นะ Table คือการทำตารางอย่างง่ายเหมือนที่พี่เคยสอนไปก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวพอเราเอา2อย่างนี้มารวมกันแล้วประโยชน์มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะมารู้จักการ sort ก่อนนะครับ การ sort เนี่ยนะครับก็คือตอนนี้พี่มีข้อมูลเป็นตัวอย่างอยู่ที่คอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเสื้อมีกางเกง มีรองเท้านะครับปะปนกันอยู่เละเทะแบบนี้นะครับ พี่จะทำการ sort ข้อมูลนะครับคล้ายๆกับแบบนี้นะครับ คลุมข้อมูลเนาะแล้วมาที่ Data แล้วก็มาที่ sort นะครับ SORT นะครับพอกดปึ้งนะครับแล้วกดโอเคเห็นไหมครับ มันจะเรียงลำดับข้อมูลเนาะโดยเอากอไก่มาอยู่ข้างบนเนาะขอไข่คอควายงองูไล่ลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ นั่นคือวิธีการทำ sort แบบเดิมๆเนาะก็คือมาที่ Data แล้วก็มาที่ sort ตัวนี้นะครับ แต่มันมีสูตร Excel อยู่สูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทำการ sort ข้อมูลได้แบบนี้เลย แต่ทำให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาทำการ sort เองทุกครั้งนะครับอ่ะสูตรนั้นก็คือ sort นั่นแหละครับ ง่ายๆเลยเนาะเท่ากับ sort ครับเท่ากับ SORT นะครับสมมติแล้ววงเล็บเปิดเนาะแล้วเราก็ไปคลุมข้อมูลที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเรากด enter เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เลยเนาะสำหรับสูตร sort ก็คือแค่พิมพ์คำว่า SORT เข้าไปก็คือ sort การเรียงข้อมูลนั่นแหละนะครับ แล้วเราก็ไปคลุมช่วงของข้อมูลที่เราต้องการนะครับก็จะทำการเรียงข้อมูลให้เรา โดยเอาข้อมูลพวกนี้ครับมาทำการ sort เสร็จแล้วก็มาแปะให้เราไว้ตรงนี้ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแต่ทีนี้นะครับสมมุติว่าพี่มีการซื้อของมาอีกนะครับ สมมุติเป็นเสื้อสีลำไยแล้วกันนะครับ พี่ไม่รู้ตอนนี้มีสีอะไรบ้างเนาะพอพี่พิมพ์เสื้อสีลำไยเข้าไปเนาะปรากฏว่ามันไม่มาอัปเดตฝั่งนี้ให้เราอัตโนมัติอ้าวนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราคุมนะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่เราคุมเนาะเราคุมจาก A2 ถึง A12 เห็นไหมครับพอเราคุมจาก A2 ถึง A12 แล้วปุ๊บมันเลยมองมาสุดแค่ A12 นะครับมันไม่ได้มามอง A13 ด้วยเนาะดังนั้นถ้าเราจะทำแบบนี้นะครับ เราก็ต้องทำการขยับตารางแบบนี้ทุกครั้งเนาะมันก็ไม่เป็นอัตโนมัตินะครับ วิธีการทำให้มันอัตโนมัติมากขึ้นทำไงเดี๋ยวลองดูนะครับ พี่จะใช้วิธีการอย่างนี้ครับ พี่คุมข้อมูลของพี่ทั้งหมดเนาะในฝั่งของที่เป็นข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วพี่กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วกดตัว T เพื่อทำตารางอย่างเร็วเหมือนที่พี่เคยสอนก่อนหน้านี้นะครับปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตารางของเรามันจะแปลกๆเนาะ มันจะกลายเป็นสีฟ้า สีขาว สีอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตารางของเรามันกลายเป็น table เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ พี่พิมพ์ sort ครับ เท่ากับ SORT นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดเนาะ แล้วพี่ก็ไปคุมข้อมูลเหมือนเดิมนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ต้องคุมหัวตารางนะครับ คุมเฉพาะข้อมูลของเราฟึบ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิด แล้วกด enter นะครับ ได้มาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ทีนี้อะไรที่มันแตกต่างไปสมมุตินะครับ พี่บอกว่าพี่มีเสื้อสีลำไยพี่สีลำไยอีกแล้วนะครับ เสื้อสีลำไย พอพี่พิมพ์เสื้อสีลำไยไปปุ๊บพี่กด enter ปัง เห็นไหมครับ มันมาอัปเดตอยู่ตรงนี้ให้พี่อัตโนมัติเลยนะครับ ง่ายๆเนาะ หรือพี่จะเพิ่มอีกก็ได้นะครับ กางเกงนะครับ กางเกง สีมะม่วงนะครับ Enter เห็นไหมครับ กางเกงสีมะม่วงของพี่นะครับ มันก็จะมาเพิ่มขึ้นมาในนี้ แล้วก็มาแทรกนะครับ แล้วก็เรียงตามลำดับให้พี่แบบอัตโนมัติแบบนี้ง่าย ๆเลยเนาะ น้องๆ ลองฝึกทำกันดูนะครับ แล้วก็ลองเอาไป apply ใช้ดูในชีวิตประจำวันนะครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สำหรับน้องๆที่ชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ